สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนโรงเรียนขมวิทยาคมนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยมาอ่านคอมเมนต์นะคะ มีคนมาบอกว่าสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆเลยนะ ช่วยได้เยอะเลยนะคะ เอาล่ะวันนี้นะคะ เรามาดูกันว่าเราจะอัปเกรดโรงเรียนเราให้แบบว่าน่าอยู่ยังไงนะคะ ในเมื่อตอนนี้เราเงินไม่อั้นอยู่แล้ว ดังนั้นตอนนี้อยากจะทำก็คือขยายโรงเรียนค่ะ แล้วก็อยากจะปรับปรุงสนามด้วยอะสนามมัน ใหญ่เกินไปอะรู้สึกทำงานมากระโดดออกกำลังกายแค่ตรงนี้เองอะเอาล่ะเดี๋ยวก่อนอื่นอยากจะทำลายรั้วก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้รั้วของเราเนี่ยมันเล็กเกินไปแล้วนะคะ ก็ขอทำลายรั้วก่อนแล้วกันนะ ฉันจะกับทำการรื้อถอน รั้วของโรงเรียนทั้งหมด เพราะว่า เราจะเปลี่ยนสีรั้วด้วย ให้เป็นสีรั้วที่สวยงาม อีกอย่างเราก็จะขยายให้มันใหญ่ขึ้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 น โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะทำการเพิ่ม พนักงานนะคะ คนงาน เพิ่มไปเพิ่มไป เพราะว่าทำงานช้ากันเหลือเกิน ต่อไปเดี๋ยวพื้นตรงนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นพื้นทราย เอ้ยไม่ใช่ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นพื้นหญ้า โอเค ตรงเนี้ยลืมเปลี่ยนเป็นพื้นหญ้า ก็จะเปลี่ยนด้วยนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ขนาดโรงเรียนนะคะ จะทำให้ใหญ่ขึ้น ดังนั้นทำให้ใหญ่แบบใหญ่สุดๆเลยได้ไหม เอาไม่สุดก็ได้ เอาทำค่อยๆขยายไปทีละนิด นี่ก็เกือบจะสุดแล้วนะเนี่ย ขยายไปก่อน ขยายไปก่อน ฮึบ ใหญ่กว่าเดิมนิดนึง โอเค แล้วหลังจากนั้น ตอนนี้ก็รอให้เขาทำไปนะ ไม่เป็นไร หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะทำเป็นพื้นก่อนว่าเราจะ ทำ ทางเดินไปทางไหนได้บ้าง ตรงเนี้ยคงจะต้องทำอ้อมมาข้างหลังนะคะ เพราะว่าตรงนี้พี่ปุ๊กดันทำแบบกั้นไปแล้วอะ ตรงนี้ก็อยากทำให้เป็นทางเดินอ้อมมาอย่างงี้ มันต้องใช้กี่อันวะ น่าจะได้ 2 หรือ 3 อันนี่แหละ อ่ะ โอเค น่าจะประมาณนี้ใช่ไหม พนักงานไปไหนหมดวะ พนักงานทำงานอยู่ อ่ะโอเค ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไป ระหว่างนี้นะคะ เรามาดูกันว่าเราจะสร้างอะไรเพิ่มอีก ครั้งที่แล้วพี่ปุ๊กบอกว่าจะสร้างสถาน โรงพยาบาล เอ้ย ไม่ใช่ สถานห้องพยาบาล โอเค เรามาดูในวิจัยกันนะคะ ว่าเราจะ ห้องพยาบาลยังไง เพราะว่าครั้งที่แล้วมีนักเรียนนะคะ หยุดเรียนไปเพราะว่าป่วยด้วยแหละ นี่ค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อันนี้นะคะ เขาบอกว่าจะทำวิจัยปลดล็อกพยาบาลและคลินิกนะคะ พี่ปุ๊กก็ตึดึงเลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราสร้างห้องพยาบาลไว้ที่ไหนดี ตรงเนี้ยมันลักษณะเหมือนเป็นตึกอะ พี่ปุ๊กว่าไหนๆมันก็ทำมาอย่างนี้แล้ว พี่ปุ๊กจะทำให้มันเป็นตึกเดียวกันไปเลย ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาแบ่งอีกทีนึงว่าจะทำเป็นห้องอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะทำผนังไว้ก่อน เดี๋ยวกันไว้เลย แล้วก็อาจจะแบ่งครึ่งหนึ่งเป็นห้องพยาบาลก็เป็นไปได้ ตรงนี้เป็นห้องพยาบาลแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีหนึ่งว่าเป็นห้องอะไร คลินิกต้องมีตู้ยาเตียงพยาบาลและเก้าอี้แล้วก็ในร่มนะคะ เดี๋ยว ใส่ประตูก่อนนะ ฮึบ อันนี้ต้องตรงกับข้างบน ฮึบ ฮึบ โอเค แล้วก็มีประตูเล็ก ตรงนี้ ฮึบ แล้วก็รื้อถอนตรงนี้ อ่ะ แล้วคลินิกเดี๋ยวปูพื้นก่อน พรมนะคะ ต้องเป็นพรม พรมเอาสีอะไรสีเขียวดีกว่า ดูสะอาดสะอ้านดีนะคะ แล้วก็ใส่ตู้ยาเตียงพยาบาลเก้าอี้นะคะ นี่ไงตู้ยา 2 ตู้ 3 ตู้ก็ได้อะ เตียงพยาบาล พี่ปุ๊กจะรองรับนักเรียนแบบว่าเผื่อป่วยเป็นโควิดเยอะไง ก็เลยให้เขานอนตรงนี้ไป ฮึบ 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 ปึ๊บ น่าจะได้ แล้วก็เก้าอี้ก็นั่งตรงนี้ 1 2 3 4 5 อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต้องจ้างพนักงานครูพยาบาลด้วยใช่ไหม นี่ไง ปึ้ง กี่คนน่ะ คนเดียวก็พอเลยไหม คนเดียวน่าจะพอนะพี่ปุ๊กว่านะ 2 คนไปเลย อ่ะ 2 คน พี่ปุ๊กใจดี โรงเรียนเรา จะบอกว่าพี่ปุ๊กเล่นเกมเนี้ย มันจะมีข้อเสียนิดนึง คือตอนที่พี่ปุ๊กเล่นนะ พี่ปุ๊กเห็นเมาส์นะคะ มันจะมีลูกศรอยู่ แต่พออัดหน้าจอปรากฏว่าลูกศรหายไป ไม่รู้มันหายไปได้ยังไง งงมากเลย เอาล่ะ ต่อไปมาดูซิว่าสร้างโซนอะไรได้อีก ห้องพักพนักงาน ห้องพักพนักงานยังไม่มีเลย โอเค พี่ปุ๊กสร้างห้องพักพนักงานไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ โซฟาโต๊ะเก้าอี้บุษสีเครื่องชงกาแฟในร่ม ประตูพี่ปุ๊กขอเอาเข้าทางนี้ละกัน นะคะ แล้วก็ พรมละกันนะ พรมเป็นสีเหลือง นี่ห้องพักพนักงานนะคะ เขาบอกว่า โซฟาโต๊ะเก้าอี้4ตัว โต๊ะ โอ้โห มันแค่นี้ก็เต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยว เก้าอี้4ตัว ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ โซฟา หมุนสิ ฮึบ โซฟา นี่ไง เครื่องชงกาแฟ เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ เจลล้างมือ อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ในที่สุดก็มีห้องพักพนักงานแล้วนะคะ นี่พนักงานสามารถมาดื่มกาแฟได้นะคะ เขาก็จะไม่เครียดเกินไป เพราะว่าเรามีที่พักให้เขานี่ พนักงานหวีผม โอ้ ใส่หมวกแล้วหวีผมได้ด้วยเหรอ <laughs> อ่ะแล้วทุกคนก็มาแออัดอยู่ในนี้ <laughs> มันเล็กไปเปล่า ไม่เป็นไรนะ <laughs> โอเค แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวต่อ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิจัยกันนะคะ ว่าวิจัยได้อะไรอีก ลู่วิ่ง เฮ้ย รถโรงเรียน รถโรงเรียนจะพานักเรียนเข้าออกโรงเรียนได้อย่างปลอดภัย ต้องปลดล็อกโซนป้ายโรงเรียน เอ้ย อันนี้โอเค แล้วก็มีลู่วิ่งนะคะ ที่พี่ปุ๊กชอบด้วย แล้วก็อันนี้อะไร ห้องสมุดและห้องโสด กำลังคิดอยู่เลยว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องสมุดนะ งั้นตรงนี้พี่ปุ๊กทำเป็นห้องสมุดดีกว่า คอมันเจ็บๆยังไงก็ไม่รู้ นี่ฉันเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าฉันพูดมากเกินไป <laughs> อันนี้คือโซนห้องสมุดนะ ห้องสมุดนี้ติดกับห้องพยาบาลนะคะ เอาละในห้องสมุดต้องมีชั้นวางหนังสือโต๊ะเก้าอี้โต๊ะคุณครูในร่ม ห้องสมุด ได้ยินเสียงใครมันไอโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะในเกม ไม่รู้อัดเสียงไปหรือเปล่า ครั้งที่แล้วก็เล่นแล้วมันไม่ได้อัดเสียงเกมไป ปุกวางตรงนี้แล้วกัน ฮึบ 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 จริงๆนะ เหมือนมีใครมาอ้วก อ้วก อ้วกอยู่แถวๆเนี้ย <coughs> อยู่อย่างเงี้ย ได้ยินกันไหม น่าจะโอเค ปึ๊บ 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 แล้วก็มีโต๊ะอยู่ตรงนี้ โต๊ะ ให้นักเรียนมาอ่านหนังสือ ปึ๊บ น้อยไปปะ รองรับแค่4คนเองอะ ปึ๊บ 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 เดี๋ยว ตรงนี้ได้ไหม หมุน โอ้ น่าจะเล็กเกินไป เอาแค่นี้ก่อน เอาโต๊ะคุณครู คุณครูต้องเฝ้าอยู่แถวๆไหน ครูไม่มีเก้าอี้ ไม่มีโต๊ะให้คุณครูนั่งเลย อ่ะ ตรงนี้ละกัน แล้วก็เจลล้างมือนะคะ ต้องมีทุกห้องนะ เพราะว่าทุกคนต้องล้างมือนะคะ กันโควิด ทำเป็นเก้าอี้นั่งอย่างนี้เฉยๆได้ไหม เผื่อแบบว่านักเรียนให้นักเรียนนั่งอ่านหนังสือเฉยๆ อย่างเงี้ย เดี๋ยวรอดูนะว่าเขาจะมานั่งอย่างนี้ได้ไหม อ่ะ เรียบร้อย หมดวันแล้วนะคะ ปีที่1วันที่5ห้องโสด ห้องโสดนี่ก็คือแบบยังไม่แต่งงานใช่ไหม คนละโสด อ๋อ รถโรงเรียนของประถมต้น อ๋อ ต้องมีรถโรงเรียนด้วย จะต้องมีป้ายโรงเรียน อ้าว ป้ายโรงเรียน เอาไว้ตรงไหนดีล่ะ ป้ายโรงเรียน เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เดี๋ยวรื้อรั้วนะคะ มันมีแยกด้วยเหรอ รถโรงเรียนประถมต้น รถโรงเรียนประถมปลาย ม.ต้น ม.ปลาย รถโรงเรียนทั่วไป เอาทั่วไปไปเลยได้ไหมอ่ะ เอาทั่วไปเลย โอเค ป้ายโรงเรียนนะคะ ก็ต้องมีเก้าอี้ให้นักเรียนนั่ง แล้วก็มีรถป้ายรถเรียน แล้วต้องมีป้ายรถโรงเรียน โอเค พี่บุ๊กก็จะตั้งเอาไว้สัก2จุด อันนี้ ส่วนรถนักเรียนคือ นักเรียนทุกคนเนี่ยจะต้องมานั่งรออยู่แล้ว ฮึบฮึบ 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 ฮึบฮึบฮึบ อ่ะ แล้วก็ทำรั้วใหม่นะคะ รั้วยังทำไม่เสร็จ โอเค แล้วก็ยาวขึ้นไปปึ๊บ มาชนตรงนี้พอดีปึ๊บ ไม่ได้อะ มันติดตรงเนี้ย มันติดตรงนี้มันก็เลย ชนไม่ได้ ต้องหาคนมารื้อแน่เลยอะ ตอนนี้เราก็มีป้ายโรงเรียนแล้วนะคะ ป้ายรถโรงเรียนแล้ว จากนั้นมีห้องโสตใช่ไหม ห้องโสตที่ต้องทำ ประตูทางเข้าทางนี้ ตรงนี้เผื่อทำเป็นห้องอีก เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีหนึ่ง หรืออาจจะทำเป็นสวนก็ได้ เอาละค่ะ ห้องโสตนะคะ พี่บุ๊กก็จะตั้งไว้ตรงนี้ เฮ้ย ทำไมมีต้นไม้อยู่ด้วยเนี่ย เอาต้นไม้ออกไปด้วย ห้องโสตคือต้องมีเก้าอี้10ตู้ทีวีในร่ม คือเปิดทีวีให้นักเรียนดูปะ แล้วก็ให้นักเรียนหันมาดูทุกคน น่าจะเป็นแบบว่าให้นักเรียนนั่งดูกันนะคะ ห้องโสต นี่ ปึ๊บ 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 มีทีวีให้2เครื่องเลย แล้วก็โต๊ะคุณครู มุมนี้ละกันคุณครู ตู้ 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 2 อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ห้องโสต โอเค ต่อไปเดี๋ยวพี่ปุ๊กคิดว่าตรงเนี้ยพี่ปุ๊กจะทำเป็นสนามนะคะ เพราะว่าเวลาเข้ามาในโรงเรียนใช่ปะ เดินเข้ามาปุ๊บตรงนี้ต้องเป็นสนามดิ เพื่อความสวยงาม ทางเดินพื้นอย่างนี้ก่อน ฮึบ ฮึบ โอเค แล้วก็ ตรงนี้ก็เชื่อม ปึ๊บ ตรงนี้ก็เป็นสนาม โซนสนาม เดี๋ยวเราจะมาแต่งสวนกันอีกรอบหนึ่ง บ่อปลา ปึ๊บ น้ำพุ ปึ๊บ แล้วก็มานั่งค่ะ เดี๋ยว มันต้องมี <laughs> รูปปั้นอีกแล้ว รูปปั้นแมว รูปปั้นหมา เอาไว้ตรงนี้ หมา1ตัว แมว1ตัว แล้วก็เก้าอี้นะคะ นั่งรอบๆ โอเค แล้วก็เปลี่ยนพื้นให้เป็นพื้นหญ้า ตรงนี้จะมีต้นไม้ด้วย อุ๊ย มีนักเรียนมาอ่านหนังสือด้วย นี่ไง แถมเขานั่งเก้าอี้ตรงนี้ด้วย อุ๊ย เก้าอี้ไม่พอดูสิ มีนักเรียนยืนด้วยอ่ะ โอ้ พี่ปุ๊กทำห้องสมุดเล็กเกินไปแน่ๆเลย เดี๋ยวนะ ยังไงก็เดี๋ยวเพิ่มเก้าอี้ให้ก่อน ขอโทษนะคะ เดี๋ยวทำเก้าอี้ให้ นั่งอยู่หน้าครูเนี่ย นั่งอ่านตรงนี้ได้ ตรงนี้มีที่อ่าน ตรงนี้ก็นั่งอ่านได้อีกหนึ่งที่ เนี่ย พอสร้างปุ๊บเขาจะเดินมานั่งไหม ไม่นะ เขาก็บอกว่าฉันยืนอ่านดีกว่า โอเค เอาเก้าอี้มาให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เราสร้างเป็นสวนแล้วนะคะ ใส่ต้นไผ่ โอเค เอาแบบหลากหลาย มันจะได้ร่มรื่น มีต้นสนด้วย โห มันจะกลายเป็นป่าแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะ พอแล้ว มันจะกลายเป็นป่าแล้วนี่ ทำไมพื้นตรงนี้เขาไม่เปลี่ยนเป็นหญ้า พี่ปุ๊กใส่ไปแล้วนะว่าให้เป็นหญ้านะ หญ้า เปลี่ยนเป็นหญ้าด้วย เปลี่ยนเป็นหญ้าด้วยค่ะ แล้วก็มีพุ่มไม้ตรงนี้กั้นเอาไว้ ปึ๊บ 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 ให้เหมือนเมื่อกี้อ่ะ เอาจะกั้นทำไมเนาะ ไม่น่ากั้น <laughs> โอเค เอ้ย สวยว่ะ สวย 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 โรงเรียนเราสวย ตรงนี้ก็เอาต้นไม้ใส่เข้าไป ฮึบ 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 ยังสวย พี่ปุ๊กคิดว่าพื้นตรงนี้ทำเชื่อมกันดีกว่า โอเค โอเค ตอนนี้โรงเรียนของเรานะคะ ขาดสนามกีฬา พี่ปุ๊กคิดว่าเราจะต้องปลดล็อกเกี่ยวกับสนามกีฬาแล้ว ดูว่ามีกีฬาอะไรบ้าง อ้อ ลู่วิ่งเราปลดล็อกไปแล้วนี่ ยังไม่ได้ใส่ลู่วิ่งเลย นี่ลู่วิ่งเขามีลู่วิ่งมาให้นะคะ พี่ปุ๊กก็ โอ้โห โอ้ย ใหญ่ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยหมุนไม่ได้ด้วย แสดงว่าต้องแบบว่าวางไว้อย่างนี้เท่านั้น อันนี้ไหมอ่ะ มันพอดีเลยอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวดูซิว่าเขาต้องการอะไร ลู่วิ่ง ลู่วิ่งต้องมีมานั่งข้างสนาม โอเค ฮึบ ก็มีน้ำพุให้ดื่ม ฮึบ ฮึบ โอเค แล้วค่อยใส่โซนตามทีหลัง เราจะได้กำหนดโซน กำหนดของในโซนได้ถูกต้อง โอเค เอาแล้วพนักงานออกมาทำให้หน่อย ตรงนี้นี่โคตรเสียดายเลย เราจะต้องทำเป็นอะไรสักอย่างให้ได้นะ ไอ้พื้นที่ตรงเนี้ย อาจจะเป็นสนามก็ได้นะคะ เพราะว่าพี่ปุ๊กเน้นสีเขียวนะคะ โรงเรียนเราจะต้องมีสีเขียวเยอะๆ มีห้องศิลปะที่ยังไม่ได้สร้างนะคะ สระว่ายน้ำ เอาสระว่ายน้ำก่อน แล้วก็สนามบาสเกตบอลก่อนนะคะ วันนี้พี่ปุ๊กจะปลดล็อกเกี่ยวกับสนามกีฬาก่อน ก่อนอื่นพี่ปุ๊กขอใส่ไอ้พวกสนามบาสอะไรพวกนี้ให้เสร็จก่อน เพราะว่าเราจะได้กำหนดของให้ถูกไง มันต้องใช้2อัน ถ้าเราทำเป็นสนามบาส2อันอย่างนี้ได้ไหม อุ้ยได้ กำลังดีเลยนะเนี่ย แล้วก็มานั่งข้างสนาม ข้างสนามปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็น้ำพุดื่มน้ำตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคแล้วก็มาใส่โซนกันค่ะ เปลี่ยนพื้นด้วยให้เป็นพื้นหญ้ารอบๆพื้นอิฐดีกว่า ตรงนี้เป็นพื้นอิฐดีกว่า ปึ๊บ แล้วก็ใส่โซนเป็นโซนสนามบาส อ่ะเรียบร้อยจ้าโอ้โหสวยมากเอาละมีแล้วนะคะทั้งสนามบาสแล้วก็ลู่วิ่งโอ้ยความจริงตรงนี้มันน่าจะเท่ากับข้างหลังเดี๋ยวพี่ปุ๊กขอลบเก้าอี้แป๊บนึงนะ มันจะได้ดูสวยงามนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาสร้างโซนสระว่ายน้ำกันสระว่ายน้ำเนี่ยเดี๋ยวขอดูขนาดสระก่อน ว่าวางไว้2สระได้ไหมวางไม่ได้ ไม่ได้2สระไม่ได้ พี่ปุ๊กมีความรู้สึกตั้งนานแหละว่ารู้สึกว่าไอสนามเนี้ยมันใหญ่เกินไป จริงๆนะพี่ปุ๊กกะว่าจะ ลบโซนก่อน ให้มันเหลือสักครึ่งหนึ่งก็พอแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะแบ่งเป็นโซนสระว่ายน้ำด้วย เนี่ยเอาแค่นี้พอแล้วก็เดี๋ยวลบทิ้งเก้าอี้ตัวนี้ ส่วนตรงนี้ใส่เป็นสระว่ายน้ำพอดีเลยนี่ไง ออกกำลังกายแค่นี้ก็พอแล้วทำไมพนักงานเหลืออยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> ทำไมมาทำสร้างสระว่ายน้ำอยู่คนเดียว โอ้โห สวยงามเฮ้ยทำไมมองไม่เห็นเป็นสระเลยวะมันดูไม่ฟ้าเลยอ่ะ อีกอย่างนะสระว่ายน้ำมันจะต้องนี่ด้วยมันต้องเป็นพื้นสีนี้ มันจะใช้มันไม่ได้เป็นพื้นหญ้าไง อ่ะเขียวแล้วเอ้ยไม่ใช่ฟ้าแล้วนะเป็นฟ้าแล้วโอเคโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะสระว่ายน้ำโรงเรียนเราเริ่มไฮโซแล้วนะเริ่มไฮโซหุยมีนักเรียนมาเล่นบาสแล้วด้วย อ๋อเป็นวิชาพละนะคะเพราะว่ามีคุณครูมายืนอยู่ด้วยนะอ้าวไปไหนแล้วหมดวิชาพอดี ตอนนี้เป็นเวลากินข้าวนะคะทุกคนก็เลยทยอยกินข้าวกันหมดนะคะเอาล่ะยังมีห้องอะไรที่เรายังไม่ได้สร้างดูสิยังมีห้องวิชาศิลปะนะคะที่ยังไม่ได้สร้างแล้วก็ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ที่เรายังไม่ได้สร้างนะคะพี่ปุ๊กก็ สร้างให้เสร็จภายในวันนี้ไปเลยนะคะตอนนี้น่าจะปลดล็อกเกือบหมดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเราจะสร้างห้องเรียนเพิ่มเติมอีกนะคะ ดังนั้นเราควรมีตึกเพิ่มอีกตรงไหนดีตึกนี้เป็นตึกสีเขียว ขนาดตึกเท่ากับตรงนี้เลย เอาอย่างนี้ก่อน แบ่งเป็น3ห้อง ห้องนี้เราจะทำเป็นห้องดนตรีดีไหม ห้องดนตรี โอเคห้องดนตรีต้องมีตู้เปียโนเก้าอี้กระดานดำ ห้องดนตรีนี่มันสอนได้หลายๆคนปะคือแบบถ้าเกิดเราทำเป็นห้องเล็กๆเนี่ยมันอาจจะสอนได้สองคลาสปะเก้าอี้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  เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ อันนี้แค่คิดดูว่าจะทำให้มันเป็น2ห้องเรียนหรือ4ห้องเรียนเนี่ยแหละ จะแบ่งตรงนี้ ปึ๊บ จะได้อยู่ เฮ้ย มีเสียงดนตรีแล้วเว้ย เฮ้ย มีเสียงดนตรีแล้ว เดี๋ยวทำประตู หมดวันอีกแล้ว ปีที่1วันที่7นะคะ ทำเป็นประตูแยก ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ต่อไปเป็นห้องศิลปะนะคะ ที่พี่ปุ๊กจะสร้าง ค่ะ ห้องศิลปะนะคะ พี่ปุ๊กก็จะวางกระดานดำไว้เลย โอเค ค่ะ ตั้ง อันนี้จะทำเป็นห้องใหญ่ไปเลยได้ไหม 3 นักเรียนนั่ง 3 ปึ๊บ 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 โอเค ชั้นวางศิลปะ อย่างนี้ อย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ห้องศิลปะ แต่ยังไม่ได้ใส่โซน ลืม ไงห้องศิลปะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ห้องดนตรี ห้องศิลปะ นี่ไง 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 เขามาเรียนแล้ว วู้ เขาแบ่งห้องเรียนกันด้วย อ้าว แล้วคุณครูอะ อ๋อ ครูคนเดียวสอน2ห้องเลย ไม่น่าเชื่อ เก่ง ดูดิ วิ่งไปวิ่งมา <laughs> ขอโทษ อ่ะ เดี๋ยวคุณครู หนูขอโทษ เดี๋ยวสร้างประตูให้ <laughs> สร้างประตูให้ตรงนี้ ครูจะได้ไม่เหนื่อย <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวคุณครูจะเหนื่อยเกิน แล้วก็มีตู้วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค เท่ากับว่ามี3ห้องแล้วนะ ห้องดนตรี โอ้โห ดูภาพศิลปะที่เขาวาด มีโมนาลิซานะคะ แล้วมีแวนโกะด้วย ว้าว นี่ไงแวนโกะของแวนโกะนี่ อันนี้ อันอื่นก็พี่ปุ๊กไม่รู้จักแหละ โอเค ใน part หน้านะคะ พี่ปุ๊กก็จะสร้างห้องเรียนเพิ่มค่ะ รู้สึกว่าห้องละ15คนน่าจะน้อยเกินไปนะคะ อาจจะเพิ่มอีกเยอะๆเลย คราวนี้นะคะ โรงเรียนเราจะได้มีนักเรียนเต็มไปหมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าน่าพอใจแล้วนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงได้เยอะเลย พี่ปุ๊กมีความคิดว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะคะ สนามโรงเรียนเนี่ย ตรงนี้อาจจะเอาออก ไม่แน่ใจว่าอาจจะทำเป็นตึกอะไรสักอย่าง หรือไม่ก็ทำเป็นทางเดินนะคะ ทะลุมา เพราะว่าอันนี้มันขวางทางเดินเลยอะ ตึกเนี้ยขวางทางเดิน โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ โรงเรียนของเราก็เริ่มจะแบบไฮโซขึ้นแล้ว ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย